สวัสดีครับ แฟนคลับนะครับ วันนี้ ลูกชายตัวรักนะครับ เป็นลูกรอนนี่นะครับ เบอร์ปีก3435นะครับ เนี่ยเบอร์ปีกยังติดอยู่นะครับ เป็นไก่ที่ผม ซื้อมาจากท่านสสเส้มโดยตรงนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ย้ายค่ายไปอยู่กับคุณแม็กอำนาจ นะครับ ซุ้มสอชัยนรงค์นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เป็นไก่ เรียกว่าชนเหมือนรอนนี่มากนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็แบ่งไปพัฒนานะครับ รักชอบสายพันธุ์นี้ก็ต้องแบ่งครับ ติดตามกันมาก็ต้องแบ่งปันกันไปพัฒนา นะครับ ตอนนี้ลูกชายรอนนี่เหลืออยู่ที่ผมตัวเดียวนะครับเมื่อวานนี้ แบ่งไป2ตัว นะครับ ตัวหนึ่งไปอยู่ระยองนะครับ ตัวเยียรอนนี่ นะครับ ตัวนี้ไปอยู่อำนาจกับคุณแม็กนะครับโปรดติดตามได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ